โรงเรียนบ้านแก่งสะเดา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแก่งสะเดา จัดการศึกษาสู่มาตรฐาน มีคุณธรรมนำความรู้ เคียงคู่วิถีไทย ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นดวงแก้วอันประเสริฐของคนดี อัตลักษณ์ของโรงเรียน ซื่อสัตย์ มัธยัสถ์ ปฏิบัติธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย
ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ 1. การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยบูรณาการในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้แก่ ด้านที่ 1 วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่ 2 คุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ด้านที่ 3 1 นักเรียน 1 อาชีพ มีงานทำมีอาชีพ ด้านที่ 4 จิตอาสาด้วยหัวใจ นักเรียนที่มีพฤติกรรมด้านคุณธรรมตามที่โรงเรียนกำหนดสอดคล้องตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของแต่ละระดับชั้น อยู่ในระดับ ดีเลิศ 2. การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ เป็นรายวิชาพื้นฐาน และได้บูรณาการการสอนประวัติศาสตร์สแก้ว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โดยจัดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โรงเรียนได้นำนักเรียนเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ และสถานที่สำคัญของจังหวัดสระแก้ว โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนด้านคุณธรรม จริยธรรม ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม บูรณาการกับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมโครงการวันสำคัญต่างๆ รวมถึงกิจกรรมจิตอาสา และบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งผู้เรียนมีผลการประเมินด้านคุณธรรม จริยธรรม อยู่ในระดับยอดเยี่ยม 3. การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อนำมาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านแก่งสะเดา และหลักสูตรรายวิชาที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการจัดทำชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นเข้ากับหลักสูตรกลุ่มสาระรายวิชา มีการประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนมีการวิเคราะห์ หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เพื่อนำมาจัดทำคำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา และแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นทักษะกระบวนการสอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการประเมินผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ และนำปรับปรุงพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น จัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดึงดูดความสนใจ และก่อให้เกิดความสุขแก่ผู้เรียน โดยใช้รูปแบบวิธีการสอนที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ และลงปฏิบัติ พร้อมกับชื่นชม เสริมแรงทางบวก เพื่อให้ผู้เรียนปฏิบัติได้ถูกต้อง มีการจัดทำวิจัยวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ และนำผลไปปรับปรุง พัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนให้ดีขึ้น 5. การขับเคลื่อนทักษะ การอ่าน เขียน โรงเรียนมีการวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา และมีการผลิตจัดหาสื่อและนวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะ การอ่านการเขียนภาษาไทย และดำเนินงานตามจุดเน้นการอ่านการเขียนของสำนักงานเขตพื้นที่ การวัดผลประเมินผลจากชิ้นงาน ภาระงานของผู้เรียนเป็นรายบุคคลและรายชั้นเรียน ซึ่งมีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม 6. ทักษะ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในรายวิชาเพิ่มเติม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีการจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีการจัดกิจกรรมบูรณาการภาษาอังกฤษในสัปดาห์วันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งมีผลการเรียนรู้ ทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอยู่ในระดับดีขึ้นไป 7. การพัฒนาทักษะอาชีพทุกช่วงวัย มีการพัฒนาหลักสูตรทักษะอาชีพทุกช่วงวัย จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยใช้กิจกรรมการปลูกผักข้างรั้ว สวนครัวกินได้ ในระดับประถมวัยให้ปลูกผักชนิดที่ปลูกง่าย พร้อมแจกแบบบันทึกการเจริญเติบโต บูรณาการกับกลุ่มสาระศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ให้ปลูกผักสวนครัวที่มีอยู่ในบ้าน บันทึกการเจริญเติบโต บูรณาการกับกลุ่มสาระภาษาไทย เพื่อฝึกทักษะ การอ่านและการเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ให้ปลูกผักสวนครัวที่ตนเองสนใจ บันทึกการเจริญเติบโต วาดภาพ และหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษ บูรณาการกับกลุ่มสาระภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โรงเรียนมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดตั้งนักเรียนแกนนำยุวเกษตร โดยมีการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ และส่งผลผลิตขายให้กับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน จากโรงเรียนสู่ครัวเรือนที่ยั่งยืน ด้านบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจนโยบายปัญหา ความต้องการในการบริหารและการจัดการศึกษาพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการนำแผนปฏิบัติการไปใช้ตามวัตถุประสงค์ มีการจัดและใช้ระบบการบริหารด้านการเงิน บัญชี และพัสดุอย่างชัดเจน และมีการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง นำมาใช้ในการบริหารงาน ทำให้งานมีความถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการวางแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถตรงตามวิชาชีพทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง มีการส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง และมีการยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาและสรุปและรายงานผลการดำเนินงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และนำผลไปใช้ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้มีการดำเนินงานบริหารงานทั่วไป โดยเน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมีการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป และดำเนินงานตามแผนงานที่วางไว้อย่างเป็นระบบ การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของบุคลากร ครู นักเรียนอย่างเป็นระบบ จัดทำสารสนเทศเป็นหมวดหมู่และปัจจุบัน มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่าง โรงเรียนครูนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนผ่านทางจดหมายข่าว เว็บไซต์โรงเรียน และเว็บเพจ Facebook ของทางโรงเรียน การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนมีการจัดทำคำสั่งผู้รับผิดชอบดูแลอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร มีการสำรวจความคิดเห็น ความต้องการและความจำเป็นในการปรับปรุงซ่อมแซม อาคารเรียนห้องเรียน มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ เพื่อให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนสะอาด ร่มรื่นและปลอดภัย การเสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนเสริมสร้างความปลอดภัย และแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา ตามมาตรการความปลอดภัย 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มีการดำเนินการตามนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โดยดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดภัย รวมถึงมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน MOE Safety Center ของสถานศึกษาเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษา มีกิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนในระดับปฐมวัย และโรงเรียนมีการเข้าร่วมโครงการครูแดเพื่อต่อต้านป้องกันการใช้ยาเสพติดให้กับนักเรียน พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อกำหนดแผนและแนวทางในการดำเนินงานติดตาม ค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน โดยมีการประสานการดำเนินงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายในท้องถิ่นในการติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดให้มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะการดำรงชีวิต ซึ่งกระบวนการและขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มี 5 องค์ประกอบ คือ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การป้องกันและการแก้ไขปัญหา 4. การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน 5. การส่งต่อ อาหารกลางวัน โรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณโครงการอาหารกลางวัน จากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ ครบตามจำนวนนักเรียน และได้รับจัดสรรงบประมาณทันก่อนเปิดภาคเรียน มีประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการอาหารกลางวัน กำหนดรายการอาหารด้วยโปรแกรม Thai School Lunch ประกอบอาหารที่มีความสะอาด ถูกต้องตามหลักโภชนาการ และสุขอนามัยให้กับนักเรียน มีการจัดทำเอกสารการเบิกจ่ายอาหารกลางวันที่ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ และเป็นปัจจุบัน การส่งเสริมประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านแก่งสะเดามีกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย มีกิจกรรมที่เสริมสร้างระเบียบวินัยที่แสดงออกถึงความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ มีการจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน ซึ่งได้รับการเลือกตั้งจากนักเรียนภายในโรงเรียน เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้แทนของนักเรียน เป็นสื่อกลางเพื่อความเป็นประชาธิปไตย ปฏิบัติกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนสังคม และประเทศชาติ ขอขอบคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ในการตรวจเยี่ยม และให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานของสถานศึกษาในครั้งนี้